สวัสดีพี่น้อง สวัสดีปีใหม่นะจ๊ะ
หิวหิว
สบายดีพี่น้อง
สบายดี
สบายดีปีใหม่เด้อทุกคน มีความสุขความเจริญเด้อ
ใครมันบอกนี่ ใครบอกนี่
ปีใหม่นี้ขอให้ FC ทุกคนเฮงเฮงรวยรวย
ปังปังกันทุกคนนะคะ วันนี้เลี้ยงปีใหม่ลาว พ่อใหญ่แม่ใหญ่ค่ะ เลี้ยงอาหารทะเลค่ะ วันนี้ค่ะ
สบายดีป้าลุง
ป้าลุง
วันนี้ใครเลี้ยงอ่ะ
น้องฟ้า
น้องฟ้า
แม่น้องฟ้า
ตายแล้วค่ะ
มาเลี้ยงอาหาร
แม่น้องฟ้า
ทะเลน้องฟ้าเด้อจ้า
ฝากเงินมาให้อันลูกสาว
เอาชิ้นนี้
ซื้ออาหารทะเลให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่กินว่าซั่น นางกะถ่าป้าเจี๊ยบมาซะก่อน นางว่าย่านป้าเจี๊ยบบ่ได้กินนำ เฮ้ย หลานสาวข่อยละแพงข่อยก็ดอกกระเดียเนาะ แพงบ่
แพงกัน
แพงกันบ่ แพงกันบ่ เว้าดีๆ ยังกินไอติม
โดย
โดย
โดย ม่วนบ่เล่นสงกรานต์
ม่วน
<laughs> มาเด้อค่ะพี่น้องก็มากินนำกันเด้อค่ะ เอา เอา
พี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ
พ่อน้องบอยไปกินแบ้ว่าซั่น
เปิดมา
วันนี้เขาเลี้ยงปีใหม่กันเลย
จ้า
ไปทั้งไผทั้งมันนะคะ วันนี้เจ๊ยังไม่ไปค่ะ เจ๊ยังไม่ได้ออกล่าเลย เพราะว่า
มาเลย
มานะแม่ อ่ะ พี่น้องกองกายอยู่ไสสูคือบ่เอิ้น บักอันคำลาไปเอิ้นให้กูดู เอิ้นโชคมาให้กูแน่ ไปอุ้มมันมา
มันเป็นหยัง เออ มันกินข้าว
มากินข้าวบ่ ฝนกะตกค่ะพี่น้องเอ้ย
ฝนตกเธอก็บอกค่อยมาแล้วมันเปื้อน
เออ ได้ค่ะ ขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะคะ เดี๋ยวเขาจะกินหมด
มาเลยมา
มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
มากินกุ้ง กินกุ้ง
โอ้ย
จะได้ไปอะไรที่บ้านอะไรไปหาที่บ่
อ่ะ ไฟมาแล้ว ไฟมาแล้ว เอิ้นแม่สุกนะแม่
แม่สุก
เออ เอิ้นนะแม่ เอิ้นแม่สุกนะแม่
เอ้ย มากินนำน้องผ้าเด้อ
แม่สุกเห็นได้น่ะ
น้องผ้าได้กินชมใจอยากเลยได้
มานะแม่ เอิ้นนะแม่ เอิ้นดู
แม่สุกมันก็เห็นแหละ
เอิ้นดูละ แม่สุกกินบ่
สุกกินบ่ แซ่บแซ่บสุกบอกดู โอ้ย ถ้าแซ่บนะ
ถ้าแซ่บนะหันหน้านี้ละแง่ง
คือบ่ยกโป้ว่ามื้อนี้ผู้ใดเฮ็ด
บ่
เยี่ยม
เยี่ยม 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 น้องฟ้ามาเยี่ยม จ้า จ้า ไปกินกันนะ เออ
มาเด้อ มาเด้อ เบิดปลาไหน มาหน่อย มาพี่น้องมา ลงมือเลยได้
สวัสดีค่ะ วันนี้วันปีใหม่เราก็ต้องสดใสในวันปีใหม่นะคะพี่น้อง เออ ฟ้า แซ่บบ่เฮ้ย
แซ่บแบบ
แซ่บ แซ่บ แซ่บ
แซ่บ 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 ว่าซั่น มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อค่ะ
อ๋อ
แกะให้แม่ใหญ่หน่อยเด้อ กุ้งไข่นะ
แกะยาก
หนาใหญ่ เอ้ย เหือ
เอา
แกะแล้วนี่นะนี่
เฮิงๆ จะกินก็แซ่บอยู่ได้พี่น้องเอ้ย
ไม่ใหญ่กิน
ปอดเบิ่งกุ้ง
ไม่ใหญ่ไข่ เอาไข่ บัวแกะให้นะ กินไหม
เอ้ย
มึงทานควันกูเลยเนาะ บักลูกอาตี บักชี้กระบาล
บ่คือกระบาล
กัดมึงจ่องจอกกล่องมรดกไหน
แล้ว
แม่นบ่
บ่ยอมบ่
อันนี้ได้
เออ บ่สิเสียกับข้านเขาลงเองโลด
โอ้ย กูจะให้ป้าไปส่งกูได้ดอก
บ่ส่งนะผ่านละ
ส่งบ่คะ
ส่ง
น่ะ ป้ามาส่ง เออ
ป้าฮับเลยเด้อ
เออ
ส่ง
อ้าว เขาละแพงเขาป้าเจ็บกระโดดเนาะป้าเนาะ เออ ขนาดข่อยบ่มาชุเจ้ายังบ่ได้กินนะ กุ้งนะเด้อ นะ ขาข่อยเด้อ
ไข่กุ้งอันนี้มันเป็นยังไงเนาะ
กินให้ได้กิน
ป้ากินเด้อ บังน้องผ้า มา มา
แซ่บๆ พี่น้องเอ้ย
ไปแม่บอก
เอาให้น้อง
ให้น้องนะ
ได้ได้เออ เอาจ้ำหลาย มันเผ็ดก็จะจ้ำหลาย
จ้ำหน่อยๆ เนาะ
น่าสิแกะตอนมันยังดิบๆ นะ แกะตอนนี้แกะบ่ได้อะ มันติดอัน
แกะได้คือเก่า
มันติดหนังออกมานำ บางตัวนะ
มันย่านสุกกว่าบ่
มันบ่สุกนั่นแหละ
มันก็ติดแน่แหละบ่เอ้ย
มันเปื่อย เบิ่งในพวก
ช่วงนี้แกะแล้ว
จักหน่อยก็วันเกิดบิ๊กมันได้กินอีกนะบิ๊ก
เกิดห้องดี
เกิดบิ๊กวันไหนวะ
เออ มาได้วันเกิดน้องบิ๊กนาน
เดือน 7 วันที่ 15
14 ลูก
เดือน 7 วันที่ 14
เดือน 7 วันที่ 14
14 กรกฎาคม วันเกิด
แล้วได้กินของป้าเจี๊ยบก่อน กินของอีแม่ก่อน ให้มาจัดพร้อมกันเลยนะบิ๊ก เฮาถึงบ่ได้จัดหลายเทื่อเนาะ
เออ
ถูกเนาะ
ไปวันที่ 9 แล้วเนาะ
อืม แต่วันที่ 14
ไอ้แม่เกิดวันที่ 9
ของเกิดวันที่ 14
จะย้อนหลังซะเนาะเจ้าเนาะ
จะรู้แล้วสิจ่ายของเลยบักหลาเลยตัวให้แม่ก่อน
ของเจ้าย้อนหลังซะ จะได้กระเถาเลย
ต้องให้ลูกก่อนบ่
เออ
เออ
หนุ่มอยู่
คันลูกว่าจังซั่นก็ว่าน้ำ ให้ใจวันเกิดก่อนเถอะ
เฮา
ไปจัดย้อนหลังอ่ะ
แต่รอยดังของแม่น้ำเนาะ
จัดย้อนหลังเจ้าไปจัดพ่อมึง
โอ้ย ย่าละบ่บิ๊ก
แม่กับลูกก็เกิดเดือนเดียวกันนะครับพี่น้องเอ้ย
แม่ยายกิน กิน กินเอา อ่ะ ยำมา ยำมาน้องพันธุ์
มาค่ะ
เอาไปเลยครับ
ยำมาแล้ว
มาค่ะ มาเข้ามา
กินให้อิ่ม กินให้อิ่ม บอกแม่สุพร้อม ทางไม่เด้อบัดนี้
เค้ก
กินเค้กอีก
ลูกเอ้ย อยากกินเค้กอีกแล้วลูกเอ้ย ไปให้พ่อ ได้กุ้งอะไรอยากเค้กป่ะ
มึงทุกบ่มึง มึงทุกบ่มึง
บ่แม่นมันสุกแต่ สุกเบิ่งอยู่
อ่ะ
เอามา ไปสุกเบิ่งอยู่ไหน
ไปใส่เขา
หมู่กินกุ้งโตมาล้วนใส่แต่ผัก โอ๊ย
กินแต่ผัก
ผักเบิด ผักสิหากุ้งบ่เห็นนะ
ยายกินแน่กุ้งนะ
เอาตัวไม่ค่ายก่อนนะ สักบาท
กุ้งเห็น
ไปมาเลยเว้ย
แล้วนั่นแล้ว กุ้งเลยนะ
กินแล้วก็สิไปเล่นนำผู้บ่าวส่ำน้อยนะคะ มื้อนี้บ่ไปไสค่ะ หารอบบ้านค่ะ
ระวังเด้อ ระวังว่าส่ำน้อยยุงตาเด้อ
ไว้ฉันยุงก่อนแหละ
เบกน้องบอยไปเป็นอกเคิก
เดี๋ยวว่ามันไม่เห็นกูต้องผู้บ่าวข้างนอก
บ่แม่น
ให้ไปอยู่บ่คะ
บ่
เอา <laughs> ร้านจ้าเพิ่นว่าบ่ให้ไปไปเถอะ
จะไปเองเดี๋ยวหัว
ให้ไปนะสิ
ไปเดี๋ยวโลด
ไปเดี๋ยวโลดบ่
บอยบ่ไปไสเด้อมื้อนี้บอยเอ้ย พ่อไปแลลูกอยู่นำแม่เด้อ
เออ เขาส่งจ้างของเหรอ
ให้พ่อมึงไป พ่อมึงบ่ได้ไปจักเทื่อ
เดี๋ยวจำได้ไหมยังอะ
จำได้คือกันลูก จำได้มันเผ็ดอ่ะ วิ่งมักกินเผ็ดเลย
ครับ
เจ้ากินเลยไปไหน เขาต้องหา
กินไหมเนี่ย แกะให้เราเนี่ยเหรอ แกะให้แม่นะลูก กินคือเขาถ่ายคลิป
มันเบิดแล้ว
นะ กินแล้วนะ
โอ้นะ มันเหลือ เอาแบบอันนี้ กินนะกุ้งนะ จะกินแต่ผักหลาย
กินแต่ผักน้องค่ะ
ฉันเห็นผักเลยอะ
กินเขา
เออ เขากินกุ้งกิน
แกะให้แม่ใหญ่นะฮะบอย
เดี๋ยวจะนั่งให้กินนะลูก
ออกบ่ได้
เอาล่ะ ก็พอกินเดียวกินนะโอ๊ย แต่ก็หันมาเลย
นะกินเบียร์กินเหล้านี่มา
อย่าดัก
พ่อไม่เคยได้กินนะ
แม่เท่าไหร่เอ้ย
โอ้ย แซ่บพี่น้องแซ่บ กินจนบ่ปากบ่เว้า น้ำมันป้าน้ำลุงน้องลูกหลานก็ได้
ขอบคุณหลายๆ เด้อ
แซ่บหลายเลย
เออ น้องบอยแห้งบ่เว้าน้ำป้าน้ำลุงเลย
บอกไปซื้อให้ บอกไปซื้อให้ก็บ่ไป
เออ
จะทำอะไร
ยังอยู่
ยังแล้วบ่หลาย
เออ เดี๋ยวกัน
แล้ว
บัวเบิดแล้ว
เดี๋ยวเราไปซื้อให้ไหม
แกะให้น้องนะ
มันไปซื้อให้สองกล่อง
เอาแกะเอาเลย
มาเด้อ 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 มาเด้อ
นะ
มา มา
เออ เออ
ปลาหมกหุ่ง
ตำกุ้ง
น้องฟ้าเลี้ยงอาหารทะเลนะคะ มื้อนี้นะคะ เออ บ่ได้ธรรมดาเด้อค่ะ น้องฟ้าฉันน่ะ เออ เออ อ้าย
ได้คำหนึ่งก่อนเด้อ
คำหนึ่ง แม่ค้าก็ยังอันแซ่บอยู่ว่าซั่น
ค่ะ กำลังแซ่บ
เออ เฮือนนี่ม่วนแล้ว เฮือนนี่
ม่วนแล้ว
เออ
เบิดออลอดบ่
เบิดเกลี้ยงอาภาพป้าเอ้ย
ไฟมาแล้ว
ไฟมาแล้ว
กินแตง
กินแตงก็กิน กิน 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 พี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็สิเก็บภาพบรรยากาศไว้ซ้ำนี่เลยจ้า
กินแตง
ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้เจ๊เจี๊ยบนะคะ
มันสุกแล้วนะแก้ว
ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนจงมีแต่สุขภาพแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีป้าลุง
อ่ะ สวัสดีป้าลุงเด้อ ไปแล้วจ้า เอาก่อนสิไปให้พ่อใหญ่อวยพรก่อนเด้อค่ะ พ่อใหญ่ค่ะ อวยพรปีใหม่ดู เออ อุ้ยยังเผ็ดอยู่ อวยพรปีใหม่ให้เอฟซีอันของอันเจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่าทุกคนนะจ้า ทั้งนอกประเทศแล้วก็ในประเทศค่ะ เอา
เอาอวยพรให้เนาะ ให้โยสิทธิโชค อันแต่ในโลกนี้ให้บุญเต้าหลั่งโฮมเด้อพี่น้องเด้อ ให้พ่อแม่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดก็จงประสงค์สิ่งใดก็ได้ บ่เงินหมื่นให้เกิดอยู่สวนแนนเจ้าเด้อ บ่เงินแสนให้เกิดอยู่สวนอ้อย บ่เงินเล็กเงินน้อยเกิดอยู่หัวคันได เที่ยวทางไกลได้ขี่ม้าพอก ออกจากบ้านได้ขี่ม้าพร นอนหลับให้เจ้าได้เงินพัน นอนฝันให้เจ้าได้เงินหมื่น นอนตื่นให้เจ้าได้เงินแสน ได้ทั้งแก้วได้ทั้งแหวนหลายหลาก อย่าให้อึดอย่าให้อยาก เงินทองไหลเนืองนองแน่นอั่ง คำไหลหลั่งคือนาที มีนารีมานั่งเฝ้า นำจะเว้าคนเก่งขาม มีกายงามดังเทพพระเจ้า มีคนเฝ้าล้อมแห่แหนหาม มีคนตามพ่อโกรธ อย่ามีโทษอันหาญ อย่ามีพานอันกล้า มีคอยขาพ่อคือ มีคนถือของทรง ให้เสียงพี่น้องเฮาดังยงยง คือเสียงระฆังทอง ขอแถมพรด้วยบาทพระคาถาว่า อายุ วัณโณ สุขัง พลัง มังสังเนื้อสังขารก็อย่าเหี่ยว คนเหลียวเห็นให้ผ่องแผ้ว เห็นแล้วให้ชอบนำทั้งกรรมนั้น โทสะพิโทษ ความโกรธนั้นให้หายสิ้น ปิ่นนี้อย่าได้มีมาต้องสนองนำกำไร คิดอันใดค้าใดก็ได้สมแห่งปรารถนา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สัพพะธัมมานุภาเวนะ สัพพะสังฆานุภาเวนะ ขอจงเป็นสุข เป็นสุข สุขสีฟ้าราตรีกาลเทอญ
สาธุ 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 ขอให้ร่ำร่ำรวยๆ กันนะคะ พ่อใหญ่ก็ให้พรปีใหม่เลยเด้อจ้า ไปแล้วจ้า